Aston Martin Valkyrie AMR Pro 2026 คือผลงานสูงสุดของความร่วมมือระหว่าง Aston Martin และ Red Bull Advanced Technology ที่นำเอาแนวคิดของไฮเปอร์คาร์สายสนามมาแต่งเติมอย่างเต็มที่ ปราศจากข้อจำกัดของกฎหมายถนนทุกรูปแบบ ทุกองค์ประกอบถูกพัฒนาขึ้นเพื่อประสิทธิภาพแบบไร้กรอบ ทั้งแรงกดอากาศระดับสุดโต่งการตอบสนองแบบรถแข่งแท้และน้ำหนักที่ถูกกดลงจนถึงขีดสุด บทบาทของ Valkyrie AMR Pro จึงไม่ใช่รถถนนอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนต้นแบบประสิทธิภาพที่แสดงให้เห็นศักยภาพสูงสุดของวิศวกรรมยานยนต์สมรรถนะสูงในยุคใหม่ หัวใจสำคัญมาจากเครื่องยนต์ V12 แบบไร้ระบบอัดอากาศที่ให้พลังงานอย่างดุดัน โดยในเวอร์ชัน AMR Pro ได้ปรับจูนให้เร่งรอบได้สูงกว่าเดิม ใช้ระบบ ID และไอเสียที่ไหลเวียนดีขึ้นเพื่อรีดกำลังให้เต็มที่ที่รอบเครื่องสูงสุด ต่างจาก Valkyrie รุ่นถนนที่มีระบบไฮบริดมาช่วยเพิ่มแรงบิดและความลื่นไหลในการขับ แต่ AMR Pro ตัดสิ่งเหล่านั้นออกเพื่อประหยัดน้ำหนักและเพิ่มความคมชัดขององค์การตอบสนอง กลายเป็นเครื่องยนต์ที่หมุนรอบสูงอย่างเร่งด่วน ส่งเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์และให้คาแรคเตอร์แบบรถแข่งแท้ เมื่อจับคู่กับระบบเกียร์แบบ Sequential ที่เปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วไร้รอยต่อ ทำให้การเร่งความเร็วทั้งเส้นตรงและออกจากโค้งเปี่ยมด้วยพลังและจังหวะที่แม่นยำ โครงสร้างตัวรถยังคงยืนพื้นด้วยโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแกร่งสูงเพื่อรับแรงกดมหาศาลจากแอโรไดนามิก ตัวถังภายนอกทำจากคาร์บอนเกือบทั้งหมด ลดน้ำหนักในทุกองค์ประกอบแต่ยังคงความแข็งแรงระดับสูง ระบบกันสะเทือนใช้โครงสร้างแบบรถแข่งเต็มรูปแบบ มีการติดตั้งแบบ push rod และโช้คที่ปรับได้ พร้อมจุดยึดที่ออกแบบอย่างละเอียดเพื่อให้การยึดเกาะที่เสถียรแม้ในสถานการณ์แรง G สูง ชุดเบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกหรือคาร์บอนคาร์บอน พร้อมคาลิเปอร์หลายลูกสูบและจานเบรกขนาดใหญ่ ทำงานร่วมกับท่อดักลมเพื่อทำให้ค่าความร้อนอยู่ในระดับเหมาะสม แม้จะมีการเบรกหนักต่อเนื่องก็ตาม งานแอโรไดนามิกเป็นจุดเด่นสูงสุดของ Valkyrie AMR Pro เส้นสายถูกออกแบบเพื่อสร้างแรงกดในทุกทิศทาง ตั้งแต่กันชนหน้าที่ต่ำมากท่อใต้ท้องรถแบบเวนจูรีปีกหลังขนาดใหญ่หลายชั้นรวมไปถึงดิฟฟิวเซอร์ที่กินพื้นที่เกือบทั้งส่วนท้าย ทุกส่วนสร้างแรงกดยักษ์ใหญ่ให้รถเกาะพื้นแบบติดแน่นเมื่อใช้ความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่น drive plane ช่องระบายลมเหล็กครีบสร้างวัฏจักรอากาศเพื่อควบคุมทิศทางลมอย่างแม่นยำ ขณะเดียวกันก็พยายามลดแรงต้านในบางส่วน Aero Package นี้ทำให้รถสามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วที่เกินขีดจำกัดของรถถนนแบบปกติอย่างมหาศาล ภายในห้องโดยสารถูกลดทอนให้เหลือเพียงสิ่งที่จำเป็นสำหรับการขับในสนามเท่านั้น เบาะคาร์บอนไฟเบอร์แบบเรซซิ่งติดตั้งคาดนิรภัย FIA ที่โอบลำตัวผู้ขับให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางต่ำ แผงหน้าปัดมีเพียงจอแสดงผลที่ปรับรูปแบบข้อมูลได้ตามต้องการ กระชับชัดเจนและแสดงค่าทีละมุมมองเพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิ พวงมาลัยเป็นแบบรถแข่งเต็มรูปแบบ มีปุ่มควบคุมระบบสำคัญทั้งหมดเช่นโหมดเครื่องยนต์ระบบควบคุมการลื่นไถลและการบันทึกข้อมูลไม่มีระบบความบันเทิงไม่มีการตกแต่งพิเศษอุปกรณ์ทุกชิ้นถูกคัดเลือกเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดเท่านั้น การควบคุมรถสามารถเรียกได้ว่าอยู่ในระดับเหนือธรรมชาติ เนื่องจากแชสซีที่แข็งมากและแรงกดอากาศที่สูงมหาศาลทำให้รถตอบสนองแบบฉับพลันทันที เข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูงเกินที่สมองมนุษย์คาดคิด และให้ความมั่นคงแม้ในสถานการณ์ที่แรง G เพิ่มขึ้นความเร็วสูง ในโค้งความเร็วต่ำหรือต่อเนื่อง ระบบกันสะเทือนและยางแข่งก็ยังให้ความนิ่งและการถ่ายทอดแรงที่ยอดเยี่ยม พวงมาลัยตอบสนองโดยตรงไม่มีการแทรกแซงหรือช่วยเหลือมากเกินไป เพื่อให้ผู้ขับรับรู้ความรู้สึกจริงของพื้นผิวอย่างละเอียดที่สุด ล้อและยางได้รับการออกแบบเฉพาะสำหรับ AMR Pro โดยใช้ยางแบบสอลิกอหรือกึ่งสอลิกอที่พัฒนาร่วมกับผู้ผลิตชั้นนำ เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักเบาและแรงกดระดับสูงของ Valkyrie เนื้อยางให้การเกาะที่สมบูรณ์แบบบนสนาม และการตั้งค่าความดันลมยางหรือมุมแคมเบอร์มีผลโดยตรงต่อเวลาต่อรอบ ทำให้ทีมงานสามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดตามสภาพสนามและสไตล์การขับของผู้ขับแต่ละคน ระบบระบายความร้อนถูกออกแบบมาด้วยความซับซ้อนเพื่อจัดการอุณหภูมิของเครื่องยนต์ เบรกและระบบส่งกำลังช่องดักลมและท่อระบายอากาศถูกวางตำแหน่งอย่างแม่นยำเพื่อให้การไหลเวียนอากาศดีที่สุด เครื่องยนต์สามารถคงประสิทธิภาพสูงสุดได้แม้จะใช้งานในสนามเป็นเวลานานโดยไม่ลดกำลังลง